โอเคนะครับ ซึ่งผม วันนี้ก็สวัสดีทุกๆคนที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ วันนี้ผมไปเจอบั๊กแปลกๆของ Windows อันหนึ่งเว้ย นะครับ ซึ่งบั๊กที่ผมไปเจอคือบั๊กเกี่ยวกับ USB WiFi ของผมนี่แหละ คือมันก็ผ่านมา ประมาณ 3-4 วันแล้วครับ ที่ผมนั่งหาสาเหตุว่า ทำไมอยู่ดี USB WiFi ผมก็บั๊ก นะครับ ซึ่งวิธีแก้นะก็คือ ลง driver ใหม่อะเอา driver ออกเก่าออกแล้วก็ลง driver ใหม่ แล้วผมลองมานั่งหาสาเหตุเรื่อยๆ นี่ ผมไปเจอมา มันมีอัปเดตหนึ่งของ Windows ที่ทำให้ USB WiFi ของผมมัน error นะครับ ซึ่ง USB WiFi ที่ผมใช้มันจะเป็นตัว NetFast ตัวเก่านะครับ เป็นตัว 5G NetFast 1,400 1,400ใช่ปะกล่องไปไหนละ ไม่ละกล่องมันตกไปละ ก็จะเป็นตัวนั้นแหละ จะเป็น NetFast นะครับ ซึ่งเนี่ยครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเนี่ยครับ มันจะมีอัปเดตหนึ่ง ซึ่งมันก็คืออัปเดตนี้ครับ รอดูครับ อัปเดตเนี้ยทำให้ผมแบบ มึนงงมาก เนี่ย อันนี้เลย อัปเดตตัวเนี้ย รอติดตั้งนะ ดูนะ เนี่ย ติดตั้ง รอ restart นี่ USB Net ผมเด้งเลย เด้งทันที แล้วพอฟึบเข้ามาใหม่ รอดูนะ เข้ามาใหม่ ไม่มีอินเทอร์เน็ต อันนี้ขั้นเนี่ย แล้วก็เด้งไปเลย อันนี้เป็นบั๊กหนึ่งนะครับ ที่ Windows ไม่รู้ทำมาได้ยังไง นะครับ เนี่ย เรียบร้อยเลย เด้งเอา เด้งเอา นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีแก้นะครับ เนี่ย ดูดิ เนี่ย เด้งเอา เด้งเอา เนี่ย ไม่ติดเลยนะ โอเค อันดับแรกนะครับ วิธีแก้ของเรานะครับ อันดับแรกให้ทุกคนเข้าค้นหานะครับ ตัวจัดการอุปกรณ์ฟึบ แล้วก็ไปที่อะแดปเตอร์เครือข่ายนะครับ แล้วก็มาตรงนี้ USB WiFi ของเรา คลิกขวา ถอนการติดตั้งอุปกรณ์ พยายามลบ โปรแกรมควบคุมอุปกรณ์นี้นะครับ กดติ๊กตรงนี้ด้วย แล้วก็ถอนการติดตั้ง ซึ่งถ้าถอนไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับ ให้มาถอนตัวนี้ก่อน ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ทำให้ไอตัว USB ของเรานะครับ ถอดออกมาก่อน ถอดการติดตั้งก่อนนะครับ ระหว่างนี้ก็จะได้เสียงตึ๊ดตึ๊ดเด้งไปเรื่อยๆ แล้วก็ถอนการติดตั้งอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวเรา warp ไปอยู่ข้างนอกกันดีกว่า เพราะว่าในนี้มันต้อง restart
นะครับ เราก็มาอยู่ข้างนอกแล้ว อันนี้มันจะไม่ค่อยชัดนะครับ เพราะว่ามันเป็นกล้อง เลนขยายนะครับ ไม่รู้เรื่องอะไร น่าจะ ultra wide มั้ง นะครับ นี่ ที่มันเป็นอย่างนี้ใช่ไหม ก็ถอนการติดตั้ง ถ้าถอนไม่ออกไม่เป็นไร นี่ครับ USB WiFi ใช่ไหมครับ ดึงออกครับ ปึ๊บ พอดึงออกเสร็จใช่ไหมครับ ก็วางไว้ก่อน แล้วก็มาดูตรงนี้ครับ ถ้ามันหายไปแล้วนะครับ ก็โอเค ปิดเลย แล้วก็ทำการ restart หนึ่งที กดทำการ อัปเดตและ restart ให้มันอัปเดตไปก่อนนะครับ ให้มันอัปเดตและ restart ไปก่อน รอมันเปิดขึ้นมาครับ เพราะเดี๋ยวเราต้องไปทำใหม่อีกรอบหนึ่ง คืออัปเดตเนี้ยทำให้หัวผมแบบหมุนไปหลายวันมาก คือโคตรโมโหอ่ะ ผมนึกว่าแบบ เนี่ยไอ USB ตัวเนี้ย ผมซื้อมาประมาณ 200-300 อ่ะ ผมนึกว่าแบบ อันเนี้ยซื้อมาได้ยังไม่ถึงเดือนอ่ะ ผมก็นึกว่าไม่ถึงเดือนพังแล้วหรอ สู้ตัวเก่าไม่ได้ ผมว่ามีสิทธิ์ว่าตัวเก่าผมมันก็ไม่ได้พังนะครับ อาจจะเป็นเพราะ driver มันตีกัน พอบูตขึ้นมา เสียงบูตแล้วใช่ไหม รอ โอเค พอบูตขึ้นมาแล้วใช่ไหมครับ เราก็ไอ้นี่เลย มาเช็คตรงไอ้นั่นก่อน ปิด มาเช็คในไอ้นั่นกันก่อนนะครับ กล้องก็โฟกัสหน่อยสิลูก ตัวจัดการอุปกรณ์ เช็คก่อน มาเช็คที่อะแดปเตอร์เครือข่าย ถ้าเจอตัวนี้นะครับ คลิกขวาครับ ถอนการติดตั้งครับ ไอตัวนี้แหละครับ ทำให้ไอตัว USB WiFi ของเรานะครับ พอถอนการติดตั้งเสร็จฟึบฟึบปิดอะไรไปเรียบร้อยก่อน แล้วก็ restart อีกรอบหนึ่งครับ คือผมก็แบบได้มีการทักถามแบรนด์แล้วว่าแบบ ทักถามทางคนขายแล้วนะว่าแบบ เฮ้ยทำอย่างนี้ทำอะไรได้บ้าง เขาบอกให้ลองถอนการติดตั้ง driver แล้วก็ติดตั้ง driver ใหม่ ซึ่งผมก็ลองละ มันก็ได้แหละ แต่ผมเป็นคนชอบหาสาเหตุไง ซึ่งผมก็มาเจอเนี่ยนะ เดี๋ยวรอดู ซึ่งระหว่างนี้รอตัวเปิดนะ รอตัวคอมเปิดก่อน ซึ่งไอตัวนี้เนี่ยทำให้แบบ อ่ะ เปิดละ บูทแล้วใช่ไหม แล้วก็เข้าไปอ่ะ เดี๋ยว เข้าไปอ่ะ โอเค แล้วก็ตอนนี้ยังไม่มีอินเทอร์เน็ตใช่ไหม ปึ๊บ เดี๋ยวเรามาเช็คกันก่อนว่าไอตัวนั้นออกไปยัง อะแดปเตอร์เครือข่าย อ่ะ โอเค กลับมาปกติแล้วใช่ไหม โอเค แล้วเราก็มาไอ้นั่นใหม่ USB WiFi นี้ใช่ไหมครับ เสียบเข้าไปครับ ที่ช่อง USB ใช้มือซ้ายถือ มือขวาเสียบ USB ไม่ถนัด เสียบเข้าไป เสียบเข้าไป โอเค พอเสียบเสร็จแล้ว เราก็รอ driver อินเทอร์เน็ตเด้ง เนี่ยมันเป็น NetFast ตัวเก่าตัวนี้ เนี่ย รอ driver อินเทอร์เน็ตเด้ง อ่ะ พอเด้งขึ้นมาฟึบ ให้เรามาเช็ค ถ้าขึ้นเนี่ย ขึ้นกลับมาอย่างเงี้ย แปลว่าปกติแล้วครับ แล้วก็ใส่รหัสได้เลย เดี๋ยวผมใส่รหัสแป๊บนึง เนี่ย กลับมาเชื่อมต่อปกติละ เนี่ย เชื่อมต่อปกติละ ทุกอย่างก็ปกติแล้วครับ แล้วต่อมาครับ ยังไม่จบครับ ไปที่การตั้งค่า Windows Update เพื่อป้องกันการอัปเดตอัตโนมัตินะครับ ให้หยุดชั่วคราวนะครับ แล้วก็ขยายเป็น 4 สัปดาห์เลยนะ แล้วเราก็ต้องคอยมาหยุดการอัปเดตแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ถ้ามีการอัปเดตมาใหม่หรือได้รับข่าวการอัปเดตมาใหม่ คุณก็ต้องมานั่งทำแบบนี้วนซ้ำครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่แบบ เป็นสิ่งที่แย่มาก เดี๋ยว Windows ก็คงออกตัวมาแก้อยู่แล้วครับ เดี๋ยวเรากลับเข้าไปในคอมกันเลย ไป
ฟึบ ฟึบเข้ามาในคอมแล้วนะครับ ก็ตามนั้นแหละครับ เนี่ย ก็ให้มันหยุดอัปเดตไปก่อน ซึ่งระหว่างนี้เราก็ใช้อินเทอร์เน็ตได้ปกติครับ ไม่ปกติตรงไหน ดู เนี่ย ให้ปกติตรงไหน ลอง test เน็ตก็ได้ เนี่ย แล้วความแรงก็อยู่ประมาณนี้อยู่แล้วนะครับ เน็ตผมมันช้าอยู่แล้ว ความแรงก็ประมาณนี้อยู่แล้วนะครับ แต่คลื่นสัญญาณอะแล้วก็ driver ไม่เด้งแน่นอนอะ ตัว Wi-Fi ไม่เด้งแน่นอนเนี่ย ปกติต้องเด้งแหละ มันยังตอนนี้มันยังไม่เด้งเลย ก็ถือว่าปกติกลับมาใช้งานได้ปกติแล้วนะครับเนี่ยความเร็วก็ประมาณนี้ นะครับ ความเร็วรอมันความเร็วมาเนี่ยประมาณนี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งให้ไปเช็คนะครับ ให้เช็คตรงเดี๋ยวเรา ให้เช็ค การตั้งค่าครับ แล้วก็ไปที่บลูทูธและอุปกรณ์ไม่ใช่ ไปที่เครือข่ายและอินเทอร์เน็ตนะครับ ไปที่ Wi-Fi แล้วก็เช็คคุณสมบัติฮาร์ดแวร์นะครับ นี่ครับ ถ้ามันโดนไอตัว ไออัปเดตนั้นคุมอยู่นะครับ ตัวเนี้ยมันจะเหลือประมาณ 200-300 นะครับ ซึ่งถ้ามันไม่โดนคุมมันก็จะขึ้นมา 500/500 อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับ นี่ประมาณนี้เลย นี่ชื่อมันนะครับ DNS แก้ไขได้ เนี่ย ปรับเองได้ ก็ประมาณนี้ นี่ ก็ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้เลย ประมาณนี้ ก็คลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ แค่มาอัดให้ดูเห็นบั๊กเล่นๆของ Windows นะครับ ซึ่งไม่รู้เป็นที่บั๊ก Windows หรือเป็นที่บั๊ก Driver ของตัว USB WiFi ครับ แต่ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ถ้าใครชอบสาระดีๆแบบนี้นะครับ ก็มีน้อยแต่ก็มีนะครับ โอเค ก็ขอจากกันไปแค่นี้ครับ บ๊ายบายครับผม Goodbye.